ใต้พื้นผิวของโลกมีพลังอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ลึกลงไปในชั้นหิน ความร้อนสูงภายในโลกทำให้หินละลายกลายเป็นแมกมา เมื่อแรงดันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ แมกมาจะดันตัวขึ้นสู่ผิวโลก และเกิดการปะทุของภูเขาไฟ ภูเขาไฟไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบธรรมชาติของโลก การปะทุช่วยระบายพลังงานความร้อนจากภายใน และมีบทบาทสำคัญในการสร้างและเปลี่ยนแปลงพื้นผิวโลก เมื่อลาวาไหลออกมามันสามารถทำลายทุกสิ่งในเส้นทาง แต่ในเวลาเดียวกันลาวาที่เย็นตัวลงจะกลายเป็นผืนดินใหม่ ดินจากภูเขาไฟมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ และเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชในอนาคต ภูเขาไฟจึงเป็นทั้งพลังแห่งการทำลายและการสร้างใหม่ แสดงให้เห็นถึงความสมดุลอันน่าทึ่งของธรรมชาติ เหตุการณ์เหล่านี้เตือนให้มนุษย์ตระหนักถึงพลังของโลก และความสำคัญขององค์การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเข้าใจและเคารพ การเรียนรู้เกี่ยวกับภูเขาไฟช่วยให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น และเห็นว่าธรรมชาติเต็มไปด้วยพลัง ความซับซ้อนและความงดงามที่น่าทึ่ง